สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงวิธีการทำเว็บไซต์นะครับว่ามันมีกี่รูปแบบนะครับเพราะหลายๆคนเนี่ยมักจะสับสนนะครับมันมีเครื่องมือเยอะใช่ไหมนะครับไม่ว่าจะเป็นภาษาอ่า programming ต่างๆนะครับเครื่องมือต่างๆนะครับแล้วก็มันมีเครื่องมือสำเร็จรูปด้วยใช่ไหมฮะที่เราสามารถใช้ในการสร้างเว็บไซต์ได้ ซึ่งแน่นอนวิธีการสร้างเว็บไซต์เนี่ยไม่ได้มีแค่วิธีเดียวนะครับก็มีหลายวิธีเลย วันนี้จะพามาดูว่ามีวิธีไหนบ้างนะครับผม ก็วิธีแรกเลยนะครับก็คือเป็นการเขียนโปรแกรมเองนะฮะหรือว่าใช้ภาษาพวก เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส แล้วก็ JavaScript นั่นเองนะครับอ่ะตรงเนี้ยเราก็สามารถใช้ สาม ภาษาเนี่ยในการสร้างเว็บไซต์ขึ้นมาได้นะครับผมถ้าเกิดว่าทุกคนต้องการเว็บไซต์ที่เป็นหน้าเว็บเฉยๆนะไม่ได้มีระบบอะไรนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยอยากจะได้เว็บไซต์ที่มันมีระบบนะฮะอย่างเช่นอ่ะการสมัครสมาชิกการล็อกอินเก็บข้อมูล User อะไรเงี้ยนะครับมันก็จะต้องมีภาษาทางฝั่ง Backend นะครับที่เราจะใช้งานนะฮะอย่างเช่น Node.js นะครับหรือไม่ก็เป็น พี เอช พี อะไรพวกนี้นะครับผมที่เราสามารถใช้งานได้นะฮะตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าทุกคนเนี่ยอยากจะเขียนเองหรือเปล่านะครับก็สามารถเขียนได้นะครับผมอ่ะอันนี้จะเป็นวิธีแรกเลยนะครับนั่นก็คือการเขียนโปรแกรมหรือว่าพัฒนาเว็บไซต์ขึ้นมาเองจากศูนย์นะครับทีนี้มาดูวิธีที่สองนะครับวิธีที่สองเนี่ยก็คือการใช้งาน Template นะฮะซึ่งเราสามารถไปซื้อ Template เว็บไซต์จากเว็บไซต์ต่างๆได้นะอย่างเช่นถ้าเกิดให้ผมแนะนำมันก็จะมีอ่า Theme Forest นะครับหรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ที่เขาแจก Template ฟรีก็ได้นะเราก็สามารถดาวน์โหลดมาแล้วก็ใช้งานได้นะครับผมอันนี้เป็นวิธีที่สองนะครับก็จะเป็นวิธีที่ง่ายหน่อยเพราะว่าเราไม่ต้องทำอะไรเองแล้วก็สบายมากด้วยนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้เว็บไซต์ตามที่เราต้องการเป๊ะๆเพราะว่า Template เขาก็จะทำให้แล้วนะครับเราอาจจะต้องไป custom เองหรือว่าไปปรับแต่งเองนะฮะทีนี้วิธีที่สามนะครับนั่นก็คือการใช้เครื่องมือแหละนะครับก็อย่างเช่น Website builder นะครับซึ่งเครื่องมือเหล่านี้มันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะสร้างเว็บไซต์โดยที่ไม่จำเป็นต้องเขียนโค้ดเลยนะนะครับหลายๆคนที่อยากจะมีเว็บไซต์แต่ว่าไม่ชอบเขียนโค้ดนะไม่มีความรู้เรื่องโค้ดเนี่ยบางคนก็จะใช้วิธีนี้นะครับก็คือใช้ Website builder นะครับผมซึ่ง Website builder เนี่ยมันก็จะมีหลายเจ้าเลยนะอย่างเช่น Squarespace นะครับ Wix Weebly อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อันนี้เจ้าหลักๆนะที่ผมเห็นผ่านๆมานะครับก็จะมีเจ้าอื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะครับแต่ว่าก็ตามนี้นะนะครับสำหรับใครที่อยากจะสร้างเว็บไซต์นะครับโดยที่ไม่ต้องเขียนโค้ดก็ใช้บริการแบบนี้ได้นะครับแต่ว่ามันก็อาจจะมีเสียเป็นรายเดือนหรือว่ารายปีนะอันนี้ก็ต้องไปดูว่า plan ราคาเขาเป็นยังไงนะครับผมโอเคถัดมาครับวิธีที่สี่ก็คือการใช้เป็น CMS นะฮะ CMS เนี่ยมันจะย่อมาจาก Content Management System นะครับผมนั่นก็คือระบบจัดการคอนเทนต์เนื้อหาหรือว่าเอาพูดง่ายๆคือเป็นระบบจัดการเว็บไซต์นั่นแหละนะฮะซึ่ง ที่หลายคนเนี่ยคุ้นเคยกันเลยนะครับ ที่เราจะเห็นกันก็จะเป็น WordPress นะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ทั่วโลกเนี่ยนิยมใช้เลยนะครับ แล้วผมก็ใช้ในการทำเว็บไซต์เหมือนกันนะฮะ คือ WordPress เนี่ยเราสามารถใช้ในการทำเว็บไซต์ได้ทุกรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าเว็บทั่วๆไปอ่ะเว็บส่วนตัวเว็บบล็อกนะครับเว็บขายของอะไรเงี้ย คือพูดง่ายๆว่าทำได้แบบทุกรูปแบบเลยนะครับผมก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำงานได้ไวนะครับ แล้วก็มันจะมีปลั๊กอินต่างๆ ที่เราสามารถติดตั้งได้นะครับ ก็คล้ายๆกับเราใช้เป็นเครื่องมืออ่าอย่างเช่น Website builder เหมือนกันนะครับ แต่ว่า WordPress เนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะมีความยืดหยุ่นมากกว่านะครับ เพราะว่าเราจะติดตั้งอะไรเองได้ ปรับแต่งอะไรเองได้ ค่อนข้างจะสะดวกกว่านะนะครับ คือถ้าเป็น Website builder เนี่ยบางทีมันอาจจะ fix บางอย่างมาให้เรานะครับ ถ้าเป็น WordPress ก็เราสามารถติดตั้งธีมอ่ะ ก็เราไปซื้อธีมมานะครับ ไปปรับแต่งนู่นนี่นั่นได้นะครับผม หรือว่าเราจะพัฒนาเว็บไซต์ขึ้นมาแล้วก็เอาไปแปลงไปเป็น WordPress ก็ได้นะ เออ อันนี้ก็ทำได้เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเรียนรู้วิธีการทำแบบนี้นะครับ ก็ไปศึกษาภาษา พี เอช พี นะนะครับ ก็ไปดูว่าเออวิธีการสร้างธีมจากอ่า เอช ที เอ็ม แอล Template ไปเป็น WordPress เนี่ยทำยังไงนะครับผม โอเคก็ สี่ วิธีนะครับ ทีนี้วิธีสุดท้ายนะครับก็คืออันนี้แบบง่ายสุดเลยก็คือการจ้างคนอื่นนะครับ ให้ทำเว็บไซต์ให้เรานะครับอ่ะบางคนนะครับมีงบนะฮะแต่ว่าไม่อยากจะทำเองนะครับ อยากจะไปจ้างอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ก็แล้วแต่ทุกคนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครมีโปรเจกต์นะครับ แล้วก็อยากได้ Programmer นะที่เก่งๆเนี่ยในการทำเว็บไซต์ให้เนี่ยเราก็สามารถไปจ้างให้ Programmer เนี่ยสร้างเว็บไซต์ขึ้นมาตามที่เราต้องการได้นะครับ เราก็อาจจะมีเป็นรูปแบบนะครับ หรือว่า requirement ที่แบบเราต้องการอะไรเงี้ยนะครับ ก็คุยกับ Programmer ว่าเอออยากได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เขาเนี่ยพัฒนาเว็บไซต์ตามที่ต้องการให้นะครับผม โอเคนะครับ นี่ก็คือจะเป็น ห้า วิธีนะครับทุกคนที่ทุกคนเนี่ยสามารถใช้ในการสร้างเว็บไซต์ได้ อาจจะมีบางคนเนี่ยสงสัยว่าแล้ววิธีไหนเหมาะสำหรับคนที่อยากสร้างเว็บไซต์นะครับ ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยก็คือเป็นการใช้อ่า CMS ก็เหมาะสม เพราะว่าอ่ามันเริ่มต้นได้ง่ายนะครับ แล้วก็เราไปจดโดเมนเช่าโฮสต์แล้วก็เราสามารถที่จะทำเว็บไซต์ด้วยอ่า WordPress ได้เลยนะครับผม หรือไม่ก็ใช้เป็น Website builder นะ แต่ว่าใครที่อยากจะเป็น web developer นะ แน่นอนทุกคนก็จะต้องมีพื้นฐานนะครับในการเขียนโปรแกรมนะภาษาต่างๆนะครับ ถ้าให้ผมแนะนำก็ตามนี้เลย ก็จะมี เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส JavaScript ตามนี้เลย อันนี้เป็น สาม ภาษาหลักพื้นฐานนะครับที่ทุกคนจะต้องรู้นะ จริงๆผมว่าใครที่จะมาทำเว็บไซต์เนี่ยก็ควรรู้พื้นฐานพวกนี้นะทุกคนเลยนะครับ เพราะว่าบางทีเราอาจจะได้ใช้นะนะครับ สมมุติว่าเราต้องการปรับแต่งส่วนนั้นส่วนนี้ปรับแต่ง ซี เอส เอส ให้กับเว็บไซต์อะไรเงี้ยเออเราก็จะทำได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปจ้างตลอดอะไรเงี้ยเออก็จะประหยัดงบได้นะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เผื่อว่าเป็นอ่าสิ่งที่หลายๆคนสงสัยนะว่าเออเราจะทำเว็บไซต์เนี่ยมันมีกี่วิธีนะครับ ก็มี ห้า วิธีตามนี้เลยนะครับ ก็แล้วแต่ทุกคนว่าชอบวิธีไหนก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับผมโอเค ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ และเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่อง patiphan phengpao นะครับ ทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ